ครับขอ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
ติสรเนนะสหปัญจ สัมพุทธัสสะ นะโมนังคัจฉามิ
เคกาเมจลู อิทัน
คัจฉามิ คารมุตตมัง อาหุสัจจ ลาจะกัมมันตาเอต ติปันโน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ
หนึ่งนะครับท่านชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครประธานในพิธีนะครับสอง นายพรหมาคณพันธ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสกลนคร ในลำดับ
เป็นบุตรขุนนิเทศพานิช อุดรพิทยานุกูล ราษฎร โดยสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิก อังกฤษและสหรัฐ กำหนดรหัสหรือนามเรียกขานให้ท่านว่า พลูโต
รำลึกถึงในเตียงสินขันจากเสรีไทยที่ยังหลงเหลืออยู่ลูกหลาน เป็นเกียรติจบแล้วขอขอความกรุณาปรบ นาทีครับ ชื่ออะไรนะอาจารย์บุญเลิศ ศรีขันธ์ที่มาจากกาฬสินธุ์จากบึงกาฬจากอุบลเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งกลับนะครับรับประชาสัมพันธ์จากคุณต้อย คุณอาจารย์วนิดาสิริขันธ์นะครับเรียนเชิญรอก่อนนะครับรอก่อนเดี๋ยวเพิ่งกลับนะครับรออยู่ตรงกลางพิธีนี่แหละแต่คุณต้อยมาประสานด้วยนะครับ ไม่ใช่นั่งอยู่